สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมและก็น้องๆนะครับ วันนี้พวกเราจะมากินกุ้งถังนะครับผม
กุ้งทั้ง
วันนี้จัดใหญ่
จัดเต็ม
เต็มถาดไง
กินมัว
อ่ะอันนี้
ซุ่มถาดเลยอะ
ซุ่มถาด
อันนี้ยโสธรใช่ไหม
บจัก ปลาแรด
ไปคุยแล้ว
ปลาแรด
<laughs> วันละจังหวัด
อ๋อโอเคแพร่
แล้วหูกว่าไหน
แปลกันมันภาษาบ้านเฮาเลย
นั่นนั่นนั่น
นั่นไง
นั่นไง
นะ
ว้า
ลำปางลำปาง
มาพอละเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม
มุกอะไรเนี่ย
วันนี้กุ้งของเรา2 กิโลครับผม
หัวใหญ่มาก
เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ ไม่ใช่กุ้งขาว ชอบกินกุ้งแม่น้ำเพราะว่ามันมีมันเยอะกว่า
ผมชอบกินข้าวโพดมากกว่า
เพราะว่ามัน
ข้าวโพด วันนี้หวานมาก <laughs> ไปดูเขาเห็นไหม โอ้โห
เข้าตาเลย
อยากจะบอกว่าวันนี้น้ำซอส สุดยอด
สุดยอด พี่เกมผัดเมื่อกี้ผมแบบน้ำลายไหลอ่ะ
กลิ่นหอมมากนะทุกคน
ใช่ อุ้ยไอ้ ดูเนื้อกุ้งสิ มันสุดยอดเหลือเกิน
น้ำซอสอร่อยอ่ะ มาครับทุกคนครับกินด้วยกันครับผมเมนูนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับขอมานะครับผมวันนี้ก็ถือโอกาสจัดให้เลยนะครับ
ไม่ได้กินนานด้วย
นานแล้วกุ้งถังอ่ะยังไม่ได้กินอ่ะ น่าจะเป็น 2-3 เดือนได้นะครับ
เกินไอ้
เกินเนาะ
เกินประมาณหลายเดือนอยู่ครับ 4-5 เดือนอะ
ผมยังไม่เคยกินเลยกุ้งถัง หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว
ทำในถังในหม้อแต่มาเทใส่ถาด
ใช่ พี่เกมทำให้กินตอนนั้นอะ โหไอ้ดูเนื้อกุ้งอะ
ครั้งก่อนเรามีอันนี้ด้วย
ไอ้
กุ้งมังกร ที่ครั้งก่อนอ่ะ
โมโหว่าน้องได้กินหรือเปล่า
กิน
กิน
กินเหรอ
ใช่
ลืมไปแล้วอะ
วันนั้นครบ3หน่อเลย
มันอร่อยในตรงหัวกุ้งเนี่ยครับทุกคนมัน
ใช่
อร่อยมากข้าวโพดวันนี้หวานนะพี่ลองชิมแล้วข้าวโพดแบบหักมาสดๆร้อนๆเลยแล้วก็ ของสดๆวันนี้ อร่อย วันนี้มืออาจจะเปื้อนๆหน่อยนะทุกคน
อืม
เข้มข้นอ่ะมันเข้มข้น
ไม่เป็นไร
อุ้ยกำลังร้อนยังร้อนๆอยู่เลยอะ
ใช่ เผ็ดๆร้อนๆเลย ไปทาหน้าดิ
<laughs>
<laughs> แปะหน้าปาหน้าดิ
แซ่บ
แสบตั้งห่อนนะไอ้ ก็หดนะ
ทำง่ายแต่เครื่องเยอะนิดนึง
เข้มข้น ไม่อร่อยถ้าไม่เข้มข้นอ่ะ หวานเยอะนะ
เป็นไง
หวานมาก
นี่หวานข้าวโพดหมดแล้ว
อือหือ
เดี๋ยวได้ซอสไปอีก
ซอสแซ่บๆ
สุดยอด มาครับทุกคนครับ ใครขออ่ะ แต่ว่าน้ำซอสมันนี่อร่อยนะ
อร่อยมาก
ลิ้นผมชิมไงก็เลยแบบ
มันเข้มข้นเกินอ่ะมันเข้มข้นแบบ
เข้มข้นอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
เข้มข้นอ่ะ <laughs> ไม่รู้อธิบายยังไงมันเข้มข้นอ่ะ
แบบ ติดกุ้งติดข้าวโพดอย่างดีเลยอ่ะ
ดูดิ
เขาบอกว่าไม่ห่วงเครื่อง
ใช่
ใส่เต็ม
หวงทำไมเล่า
มันจะทำให้อาหารอร่อย
ใช่
ถ้าห่วง
ใส่นิดเดียวมันไม่แซ่บ
ถ้าห่วงเครื่องมันจะไม่อร่อย อืม
สุดยอด โอ้โห ถ้าเป็นกุ้งขาวมันจะไม่ได้กินมันเอากุ้งนี่มา มันจะเยอะนี่ทุกคน โอ้ย
อืม
กินแบบนี้ดีอย่าง เผามันกุ้งอาจจะหยดลงไป
ใช่
แต่แบบเนี้ยมันอยู่ในหัวเลยมีน้ำด้วย
ดึงหัวเนี่ยออกคือแบบมันกระจายอ่ะ
ใช่
เวลาไปเผามันกุ้งมันอาจจะ หยดไง
โหไม่อยากแกะเปลือกอะ
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นก็ได้คุณมิก
ข้นจนไม่มีน้ำเลย
<laughs> มันเกาะกุ้งมันเลยอ่ะ
ก็หมดเลย
เนี่ย
แซ่บมาก
คนไม่คนอ่ะ
เมนูนี้
ฟังเสียงเพลงไง
แต่เพลงตลาดนัด
<laughs>
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแบบเบาๆกล่อมแบบเบาๆ
ไม่ใช่ว่าพี่เกมใส่เอฟเฟกต์นะทุกคนไม่ใช่เสียงตลาด
อันนี้แบบ ใช่
อือหือ
จุกทุกนิ้ว10 นิ้ว
ดูโทรศัพท์ผมสิ แต่ดูโทรศัพท์ผมดิ
เป็นไงนะ
<laughs> ซอสเต็มโทรศัพท์เลยอ่ะ
อืมดูทุกคน
ตลาดนัดของเราจะมีทุกวันศุกร์ใช่ไหมบ้านเราอ่ะ
ใช่บ้านเรา
ใช่ มีทุกวันศุกร์เลย
แต่คลิปนี้อาจจะลงวันเสาร์นะครับ
โอ้โหไอ้
เข้ม
ข้าวโพดมันโดนความร้อนนะ
ทำไม
หวานแบบสุดยอดอ่ะ
เหรอ
หวานมาก
ใช่
อร่อยด้วย
ดูดอะไรขนาดนั้น
นะของอร่อยอ่ะ อยู่ให้หมด น้ำซอสเนี่ยอร่อย
ต้องกินกับผักอ่ะหัวกุ้งอ่ะอร่อย
โอ้โหไอ้ดูตัวนี้
จุ๊บจุ๊บ
ครับ
จุ๊บจุ๊บ
จุบอะไร
จุ๊บ
ปาดซอสเราก่อนเดี๋ยวเปื้อน
จุบซอสอ่ะกินให้หมด
จุบซอสออกก่อนจ้ะ
<laughs> ผมไม่ใครทำเหมือนไอ้แล้วอมตั้งตัวเลยดู
อ้าวก็มันอร่อยมันได้อรรถรสดีไง
นะ
น่าเสียนะ
ใช่
ต้องลองบ้างอุ้ยไอ้ ครับ โอ้โหตัวนี้แบบหนักสุดแล้วที่เจอมันเนี่ย
ตัวนี้แบบมันอ่ะ
มันน่ารัก
ให้เขาตานะ
พยายามทำเบาที่สุด
โอ้โหมัน <laughs> เลย10 นิ้วเลย
10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
เขายังไม่ถึง10 นิ้วตัวเอง10 นิ้วไปแล้ว
เลย ชอบกุ้งอยู่แล้วไง
เผ็ดแบบพอดีอ่ะ
ใช่
อร่อย พูดได้คำเดียวอ่ะ อร่อย
อร่อย
แล้วพี่เกมทำแบบ หวานๆเผ็ดๆอ่ะ
อือหืออือหือ
มีทุกอย่าง
อาจจะเละ
มีทั้ง ออริกาโน มีทั้งผงปาปริก้า ใส่ครบสูตรอร่อยมาก
ทุกอย่าง
ใช่
คลิปนี้อาจจะดูมุมมามนิดนึงนะทุกคน
หอมไอ้มันเป็นอันนี้ไงน้ำจิ้ม ซอสมันจะเปื้อนนิดนึง นี่แหละของอร่อยมันมักจะเปื้อนมืออย่างเงี้ย
ใช่
เพราะกินกับมือมันอร่อยดีอ่ะ
ของอร่อยมักจะจูบมือ
ใช่
แล้วไม่ใส่ถุงมือกินด้วยนะถุงแบบถุงยาง
ไม่กินแล้ว
มือเปล่าเลยอะ
ไม่ใส่แล้ว แบบนี้อ่ะ
ระดับนี้แล้วใช่ไหม
ล้ำขนาด
โอ้ยไอไปเมื่อเลย10 นิ้ว ดูสิดูสิ
หรือว่าแต่10 นิ้วขอบปากเต็มปากอะ
นะ
หัวกุ้ง
อือหือ อย่าว่าแต่นนท์ครับทุกคนดูนี่
ลืมรับรสชาติว้าวหย่อนถือซอกเลยอะ
ดูดิ
น้ำซอสหายหมดเลยเหรอพี่ก็เอามาเยอะนะนี่อยู่นี่ตรงกลางข้าวโพดฝักใหญ่นี่
หาย
ใบแล้วซอกแล้ว
ง่ายง่าย
สะบัดสะบัดสะบัด
จับน้ำโคกจะได้เลยทีนี้ เปื้อนหมดเลย
ผ้าก็ไม่ได้มาเช็ดด้วยอะมือ
ใช่ เล็บแดงก่ำเลยไอ้
โอ้ยโอ้ยเนี่ย อุ้ยซอส
ว้าว
ดูหัวพี่ก็กันน้องนี่
ไอ้มีใครกินพิซซ่าร้านเถอะ
ทำไม
จูบกุ้งก็แล้วกันอันนี้
ก็ไม่อยากเสียน้ำนี่ไปอ่ะ
อ่ะ
ไม่อยากใส่น้ำซอสไงน้ำซอสอร่อย
เข้าใจ
เผ็ดกำลังดี ไม่กลิ่นของ พริกผงด้วยพริกไทยด้วยออริกาโน่ด้วย
ออริกาโน่ได้กลิ่นชัดสุดครับ
ผงบาร์บีก้าด้วยโอ้โหสุดยอด
มันหอม
รวมมาทุกกลิ่นเลยอ่ะแล้วก็กลิ่นเต่านนก็รวมกันนะครับ รวมกันกับกุ้งเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ก็มันเหม็นจริงอะดูดิ
ดมดม
ไม่มันเหม็น
ก็เลยว่า กินหนุ่มหนุ่มน้อย
อืม
ต้องทำความเข้าใจ
ดูทำ เอามาเจ็ดไงทำดูไอ้ดูมันทำดู เดี๋ยวจะบุบละ
โอ้เละมันแล้ว
จะเองไปว่าเขาก่อนนะใช่ไหม
ต้องเอาคืนไง จะว่าแต่นนและไอ้ย่อยถึงศอกละ น้ำซอสย้อยถึงศอกแล้วทุกคน ไปหมดแล้ว <laughs> มือ
ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องน้ำซอสผมพูดเรื่องกลิ่นเตา
เหรอ
คนละเรื่องละ
โอ้
อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นดิ
ใช่อย่าความจริงมาพูดเล่น
จะเหม็นจริงๆนะ
โอ้ดูสิ ขายพี่ขายน้องอีกแล้วอะ โอ้โหไอ้
โหตัวเองไม่แหงมัน
ทำไมผมเจอแต่มันเลยอะ
พี่ไม่เห็นเจอเยอะๆเหมือนกันเลย
ไอเกมฉกบดีไง
คนทำให้กินโชคไม่ดีเลยอ่ะ
จุ่ม จุ่ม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 
โหจุ่ม
โอ้
จุ่มจุ่ม จุ่มน้ำซอส นี่ฮะทุกคน กินด้วยกันครับ กุ้งสดๆแน่นๆ
ไอคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่นนท์ใช้5 มือ 10 นิ้ว
ใช้ไปเถอะครับเท่าไหร่ใช้ไหมหมด
โอ้สดมัน
<laughs>
สุดจริง
สุดจัด สอสอ
ๆบอก
บอก
อะไรเนี่ย
โอ้ย
อะไร
โอ้ยไอ้เข้าตาไอ้
<laughs>
<laughs> ไปแล้ว เห็นไหมความอร่อย
อร่อยไม่อร่อยอ่ะ
กระเด็นเข้าตาเลยครับ เราไม่หยุดครับผม
ใช่
เรากินต่อ ไม่หยุดกลางคัน
เดี๋ยว ไปกินละไอ้ไม่เกิน
<laughs>
<laughs> เนี่ย
แน่นอนจริง
แน่นอนจริงๆ
ขโมยของอื่น
เป็นไร
น้ำซอสกระเด็นเข้าตา
เหรอ
ในกล้องอะตะกี้เห็นเต็มๆนะ
โอ้โห อุ้ยมัน
อย่าไป
เฮ้ยมันเปียก
เอากุ้งผมหาย
หายไปไหนล่ะ
ทะลึ่งจริงๆอะ
<laughs> ใครเอาไป ผมไม่รู้นะผมกำลังแกะนะ
จะมีใคร
ใครล่ะ
คุณชานนท์ภูมิบุญไง
ฮะ
มีหัวขโมย
<laughs>
ไอ้คนหนึ่งคนละหนึ่งตัว แต่ข้าวโพดแล้วครับผมตอนเนี้ย
ข้าวโพดก็อร่อย
ข้าวโพดอร่อยว่ะมากหวาน
โอ้โห
มาครับทุกคนครับ กินด้วยกันครับผม จะหมดแล้วกุ้ง 2 กิโล
ฮะ 2 กิโลแป๊บเดียวหายหมดเลย
ปอบอะไม่รู้จะปอบอะปอบลงอะแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
องค์ลง <laughs> องค์ลงปุ๊บกับเดียว <laughs> หายหมดเลย
ช่วงนี้ปอบกำลังดุครับผม
ใช่
อะไรแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวหมดอะ ปอบอ้วน
<laughs> ปอบอะไรอย่างก็
ปอบอ้วน
<laughs> ปอบอ้วนนะไอ้ โอ๊ย กัดมือตัวเอง
เนี่ย
อุ้ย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 
อู้ กินผักหน่อย เดี๋ยวพี่เกมเสียใจ
ใช่ เอาผักมาไม่กินเลย ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราเก็บไว้เป็นเมนูต่อไป
ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
โอเคครับทุกคนครับ วันนี้ก็มากินกุ้งถังนะครับผม
อร่อย
อร่อยมาก
สุดๆอ่ะ
สุดๆนะครับผม
ผม 10 นิ้วอ่ะ
<laughs> โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้นะครับ ผมกับน้องๆก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
นะครับ บ๊ายบาย